อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการสอนเล่น ROV ขั้นสูงนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน Krixi นะครับ การ combo ระดับโปรลีกนะ combo แบบที่แบบโปรลีกใช้กันเลยนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาสอนนะครับ จะมาแนะนำว่ามันต้องทำยังไงต้องเล่นยังไง ถึงจะเป็นการ combo ที่ดีที่สุดสำหรับ Krixi นะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาสอน Krixi เนี่ยมันเป็นเพราะว่า ผมว่ามันเป็น mage ที่สตรีมเมอร์ทุกคนชอบอะถ้าสมมติเวลาคุณไปเล่นแบบ ไปเล่นกับช่องที่เขาแบบทำคอนเทนต์แบกคนดูเนี่ย ส่วนมากสตรีมเมอร์เขาจะชอบให้คนดูอะเล่น Krixi นะ เพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างประโยชน์เยอะนะครับ อ่า ประโยชน์เยอะ มี skill มู มี stun ออกตัดเลือดได้ ถอด teamfight ก็ทำ damage ได้ดีอะไรเงี้ย มันค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างครบเครื่องนะเพราะฉะนั้นสตรีมเมอร์ก็จะค่อนข้างชอบให้คนดูเล่น Krixi นะ ส่วนมากเลยนะครับ ส่วนมากทุกคนจะชอบให้เล่น Krixi กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาสอนนะครับ ว่าต้องทำยังไง อันดับแรกเลย มันไม่เดินอ่ะ อ๋อ โอเค ปกตินะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ combo ปกติส่วนมากก็จะทำอย่างนี้นะครับ ถ้าอันนี้ปกติเลย ถ้าปกติปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาต้องต้องแอบพุ่มมา ต้องกด ตามโอเค อ่ะดูนะครับ อันนี้ท่าปกติ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกทีครับขออีกทีเอาใหม่ เดี๋ยวให้มันมาก่อนเมื่อกี้เหมือนมันแหลกนิดนึงนะครับเอาใหม่ครับรอก่อนรอ นะครับ มา ใช่ไหมแม่เปิดเดินมาเอ้ยโหมัน เดี๋ยวนะเอาอีกทีทีเอาใหม่นะ ทีขอขออีกทีขออีกที ไม่ต้อง flicker นะครับอันนี้อ่ะปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะ flicker แหละมันจะต้อง flicker เข้าไปยกแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ulti อันนี้คือ combo ปกตินะครับอันนี้คือท่าปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยมัน bot มันมันมันปาไวจังวะ เอาใหม่ครับเอาใหม่อีกทีแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่ครับเอาใหม่ bot แม่งไวว่ะ เอาใหม่ครับ ขออีกทีขออีกที อ่าดูนะครับปึ๊บ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันเอาใหม่ครับขออีกที อีกทีนะอีกที ปึ๊บ อ่ะ อันนี้มันตายเลยวะเอาใหม่ครับอีกทีอีกทีครับเดี๋ยวออกของไอ้นี่ออกชิ้นหนึ่งดีกว่า เอาให้มัน damage ไม่เยอะมากนะมันจะได้จำลองสถานการณ์อ่ะอันนี้เดี๋ยวออกเป็นออกเป็นแท้งไปแล้วกันนะ นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่อีกที ขออีกทีขออีกทีอ่ะรอบนี้ได้ละได้ละรอบนี้อ่ะได้ละ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะเนี่ยครับ combo ปกติแล้วเป็นประมาณนี้นะครับ flicker เข้าไป skill สองยกแล้วก็ skill หนึ่งนี่คือ standard แต่ว่าถ้าเป็นท่าแบบขั้นสูงนะครับถ้าเป็น step แบบขั้นสูงอ่ะมันจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าแบบขั้นสูงระดับโปรลีกเลย flicker เข้าไปเปิด ulti ก่อนนะครับเสร็จแล้วกด skill สอง นะครับแต่ว่ามันไม่โดนนะครับเฮ้ยทำไมมันโดดมาได้แล้วเหมือน bot มันมันมีระบบแบบ มารอบนี้เดี๋ยวมึงยืนนิ่งๆเลยแพนด้าอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวให้มันยืนนิ่งๆเลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เอาใหม่ครับอีกทีนึงรอบนี้เดี๋ยวได้ละมาครับ มามาได้ละรอบนี้ รอก่อนนะครับรอก่อน แป๊บหนึ่งตอน เรามึงยืนนิ่งๆเลย อ่ะนี่นะครับดูนะครับ ดูนะเดี๋ยวดูนะเอาเอาท่าแบบ ไอ้นี่นะแบบโปรลีกเลยนะ flicker เข้าไป ulti ปึ๊บ skill สองแล้วก็อย่างเงี้ยครับเห็นไหม คือเรากด ulti ก่อน เราจะสามารถแบบจบ combo ได้ไวกว่า คือเพราะยังไงถ้าเอาแบบคนธรรมดาเล่นถ้ามันไม่ใช่ เอ ไอ อย่างเงี้ยถ้าเป็นคนธรรมดาเล่นน่ะส่วนมากมันจะหลบไม่ทันหรอก ถ้าแบบมันไม่ได้ใช้โปรหรืออะไร flicker เข้าไปกด ulti ก่อนแล้วค่อยกด skill สองแล้วกด skill หนึ่งถ้าเราทำอย่างนี้มันจะทำให้ คู่ต่อสู้อ่ะจะโดน ulti แบบ เต็มจำนวนเต็มจำนวนน่าจะสี่ครั้งนะน่าจะโดนลงหัวครบสี่ครั้งแบบ แน่นอนอ่ะคือมันจะโดน ulti ครบสี่ครั้งแบบแน่นอนเลยนะครับถ้าเรา ถ้าเรากด ulti ก่อนอ่ะเดี๋ยวดูนะครับถ้าไม่ได้กด ulti ก่อนมันจะช้าและบางทีมันอาจจะหนีได้นะครับอ่ะมันอาจจะหนีได้อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ flicker เข้าไปกดเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยจะช้าเห็นป่ะเห็นว่ามันช้านะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วมันก็จะเรามีโอกาสที่จะโดนสวน นะครับอ่าเรามีโอกาสที่จะโดนสวนเพราะนั้นแนะนำเลยเปิด ulti ก่อนแต่ต้องช่ำๆหน่อยนะ ต้องช่ำๆหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูรอบนี้แบบเป็น เอ ไอ เลยนะครับดูนะครับดูนะดูดูดูเราเดี๋ยวรอมันตี creep ก่อนครับมันต้องหารอจังหวะนิดนึงนะต้องให้มันตี creep ก่อน นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับอันนี้คือ flicker เข้ามา เปิด ulti แล้วค่อย skill สองทีหลังคือตาย เกือบทุกตัวถ้าไม่ใช่ตัวแทงนะครับ คือมันเป็น combo ที่น่าจะดีที่สุดและเป็น combo ที่ระดับโปรลีกเขาใช้กันนะอ่ะก็ตามนี้นะครับนะ ไปฝึกเล่นกันนะครับ ไม่ต้องเปิดด้วย skill สองครับเปิดด้วย ulti แล้ว skill สองตามทีหลังยังไงมันโดนแน่นอนครับนะแต่ฝึกเล่นให้คล่องๆนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับกับเทคนิค การ combo Krixi ขั้นสูงระดับโปรลีกนะครับ ยังไงถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนตัวอะไรก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไม่ปิดปิด